ไปเลย ไปเลยมิ่งไปเลย ไปเลยมิ่งไปเลยไปเลยเออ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  น่ะเออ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 มิ่งเอาเลยมิ่งเอ้ยดูดู เพิ่นอ่ะเพิ่นอ่ะเพิ่นเออทางพุ่นกับพ่อทางพุ่นเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ในวันที่ฝนตกนะคะนี่ เคือกแห้งห่าวแห้งเฮ้ย ตีตูดจักบาทเนี่ยนะพุ่น ข้านไปทัวร์เลยค่ะอืมอืมไปแล้วไปเลยไปเลย ไปเลยมิ่งไปเลย ไปเลยมิ่งไปเลยไปเลยเออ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  เออเออเออจะกล้าเข้าไปไหม หยุดเลยอย่าไปใกล้กอไผ่เพิ่น บ้า อืม เออ ไปไปไปใส่เกียร์ถอยไปเลยเออพุ่นน่ะพุ่นน่ะเพิ่น อืมใส่เกียร์ถอยอย่างเดียวได้รุ่นนี่
มาจอดกินตะกอไผ่กันเว้ย
เออ เออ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 สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ โอ้แม่แป้ง คืออ่อนแม่แป้งแต่เศร้าแท้พี่ดาว อืม เออเออเออ ลูกแฝดตัวนี้เออเออ เฮ้ยไปแล้ว กล้าบอ โอ้ยนอนอ ของบ่คือของบ่จวดเอ้ยเงือ
ไปใส่บ่ไป
<laughs> ตีไว้เนี่ย อาหิวน้ำติหืม
หิวเน้นกิน
เล่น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  ว้ายดูดูค่ะดูดู เว้ย เอ้ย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  ปุ่นปุ่นโอ้โอ้ก้นโด่งเลยนะคะปุ่นเป็นมุดไต่ทองแม่ แน่ หยุด ไป ไปไปไปสั่นไปเลยไปเลย
ไปมึงต้นพี่อีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตีนะ
จากอีหยังเนาะเฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้ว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 
ไปละเด้อ ปนละครับปนแล้วไม่ยังให้ปนแน่นี่ เด้อ จริงๆก็อยากเข้าไปหานะคะอยากเข้าไปเล่นน้ำ แต่ก็ยังกะกากลัวๆอยู่น้อยหนึ่งเนาะเนาะ นี่คิดถึงแม่แป้งคิดถึงพี่ดาว คิดถึงเฮียเนาะค่ะเนาะดูดูแม่แป้ง แม่แป้งกะกอดเออแม่แป้งกอดลาแล้วนี่อือ พุ่นน่ะพุ่นน่ะเพิ่น เป็นภาพน่ารักนะคะนี่เพิ่นเล่นน้ำกันซุมือ เล่นด้วยกันทุกวันนะคะก็
นิ่งเขาตัวไหนกับบ้านตัวนั้นตัว
จะ อืม
นิ่งเขาตัวไหนกับบ้านตัวนั้นตัว
<laughs> แม่นบ่น้องหยังน้อบัดนี้น้อ เออ ญาติกินนมกันหรอบัดที่นี่ เออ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 พุ่นน่ะเบิ่งอู้ยหวงแม่บักยางคักเด้อค่ะ เออเออ อย่ามาไก่เด้อมิ่งเด้อ โอ้
ไม่อาย ไม่อายเลย
กลัวกลัวแม่จะมารักน้องมากกว่าเด้นี่เบิ่งเพิ่นหวงแม่เพิ่นเพิ่นอ่อนแม่เพิ่นไหวเนาะค่ะเนาะ คัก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  มูเจ้านี่ อันอันนี้กับบ่ค่อยได้นี่เต้าแหนมตุ่มนี่
มิ่งนี่ อืม เอออ่าใช่เสกพุ่นน่ะเออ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 มิ่งเอาเลยมิ่งเอ้ยดูดูเออน่ะเออน่ะเพิ่นเออทางพุ่นกับพ่อทางพุ่นเนาะค่ะเนาะ พี่ดาวก็ไม่ยอมนะคะหวงคือกัน อืม กลัวมิ่งแย่งเต้านะคะ
เปล่าเออบอกว่าเด้อบอกว่า
ความผูกพันนะคะ
บอกว่าสอง
อยู่ใกล้กัน โอ้ดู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 โอ้ยเขาเต้าแล้วค่ะพี่น้อง ปาดโอ้ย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 
พี่น้องมาเลย
อ่ะคนละคางเด้อมิ่ง ไอ้คางนึงอาลาคางนึงเด้อ อืม สรุปแล้วมิ่งไม่ยอมไปไหนเลยนะคะ ไม่ยอมไปทางไหนเลย
มานี่มานี่มา
เออเออ อืมพ่ออ้วนเจอทรายเสกแล้วให้พ่อนตะเศร้าเลย เดี๋ยวเราจะมาแอบดูคุณ ใช่ล่ะอู้หูหูหู
พยายาม
ปาดดูความพยายามนะคะ อัน ติดง่ากับติดเนาะค่ะเนาะ เสียง เสียงดูดแม่ดังมากเลยพี่ดาวโอ้โห เอาเอา
ดูไม่ถึงติด
เอออ่ะ เออเออ โอ้ยเสียงดูดแม่ บักยังดังล่ะ โอ้โห โอ้ น่ารักน่ารักเนาะค่ะเนาะ อืม คุณนะคุณแม่ก็เช็ค เช็คคือกันกับอันแม่หางดีเลยค่ะ กอดลูกเช็คลูกเนาะค่ะเนาะแม่ลูกข่อยบ้านะ เออ พุ่นแม่เพิ่นก็ยืนแนมอยู่พุ่น เออ โอ้โห อืมอืมอืม นั่งหวงไว้เลยบัดที่นี่
มีติดตัวไหนตัวหนึ่งอ่ะมีทอง
เออ สังเกตดูเลยนะคะ ว่าถ้ามิ่ง ไปหา ตัวไหนนี่ บ่พลาดบ่พลาด โอ้โห อืม โอ้ โชว์โชว์โชว์ โชว์อีกค่ะโชว์อีกอืม น่ารักมากนะคะ เต้ามิ่งก็อยู่ฝั่งนี้ อืม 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 บ่ธรรมดายังวะ แม่แป้งก็รักมิ่งนะคะ มิ่งก็ฮักแม่แป้งคือกันผุนเพิ่น อยู่น้ำกันเกือบทุกมือเนาะค่ะเนาะ ความผูกพันสายใยก็ ก็มี เหมือนเหมือนตอนที่ แม่มูตั้งแต่ก่อนคลอดน้องน้ำมูนะคะ สรุปแล้วบ่ไปไสเลยบัดที่นี่ บ่ไปเลย เออ
ไอ้อันนั้นต้องดู
<laughs> ได้ได้ยินแตเสียงอ้าวยืนดูดบ่ได้ก็นั่งดูดเอาตะครับเพิ่นวะเฮ้อเออ โพดพ่อบักโม่บักแตง เออ บ่อายน้องจักหน่อยเลย หืม เออเออ เออ เออเออเอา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 
พี่กับแฝดน้องครับเป็นสองลูกแฝดนะ
อืม
ต่างกันคนละปีสองต่างกันคนละสองปี
ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ค่ะ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ
เจ๊เด็ก
ถ้าหากว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพไม่เหมาะสมขออภัยด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ